สสส.ผนึกพลังสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่ง จัดเดินวิ่งสมาธิวิสาขะปี 68 จัดใหญ่พร้อมกันทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2568 ที่อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะกรุงเทพ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวนิรมนราศี ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิถีชีวิตสุขภาวะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ นายประสานจิรชัยสกุล ประธานสมาพันธ์และมูลนิธิชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย และดร.ณรงค์เทียนเมฆ ที่ปรึกษาสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่ง วิ่งเพื่อสุขภาพไทย สสส.มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพกายและใจ ควบคู่กับการถือศีลห้า ละเว้นอบายมุข ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีสมาธิ และมีคุณธรรม อันจะนำไปสู่สังคมที่สงบสุขและยั่งยืน เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และร่วมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสังคมไทย กระทรวงวัฒนธรรม สสส.จึงได้ร่วมกับมูลนิธิสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย และภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรม เดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชาถือศีลห้าลดละอบายมุขปี 2568 ซึ่งจัดติดต่อกันเป็นครั้งที่ 24 พร้อมกันกว่า 73 สนามทั่วประเทศ ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 5:30 น.สำหรับกรุงเทพจัดขึ้นที่สนามชัย สวนสราญรมย์ค่ะ
ครั้งนี้อะค่ะก็คือวันวิสาขพุทธบูชาค่ะเราได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะโดยเฉพาะสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งนะคะในการที่จะจัดให้เกิดการเดินวิ่งสมาธิค่ะตามที่ท่านอาจารย์หมออุดมศิลป์ศรีแสงนามนะคะท่านได้ดำริไว้ค่ะว่าในส่วนของการเดินวิ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครนะคะให้แข่งกับตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ใช้สมาธิมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เราก็เลยปรับในการใช้ชีวิตปกติเนี่ยค่ะมาในเรื่องของการวิ่งโดยอาศัยเรื่องของวิ่งสมาธิเนี่ยแหละค่ะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมมาเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสติอยู่กับชีวิตประจำวันของเราอย่าง ที่มีสุขภาพที่ดีนะคะด้วยการที่จะห่างไกลจากเหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดรวมถึงการใช้ชีวิตที่ไม่เสี่ยงกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะรวมถึงสส.เองค่ะพยายามที่จัดสภาพแวดล้อมค่ะให้เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายนะคะจะเห็นว่าในครั้งนี้ค่ะมี50หรือ60สนามนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะในทุกช่วงวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยทำงานหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุเองค่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเนื่องจากว่ากิจกรรมในวันวิสาขพุทธบูชาเนี่ยค่ะวิ่งวิสาขพุทธบูชาเนี่ยค่ะเปิดรับกับทุกช่วงวัยค่ะแล้วก็อยากเชิญชวนค่ะในส่วนของรายละเอียดของสถานที่และวันจัดงานค่ะขออนุญาตให้ทางสมาพันธ์ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อยากให้ทางสมาพันธ์พูดหน่อยค่ะสำหรับการจัดงานภายใต้แนวคิดในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ทางสมาพันธ์ก็สนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับโดยเป็นไฮไลท์ที่ในการจัดงานก็คือการ ฟังธรรมนะครับแล้วก็ใส่บาตรนะครับแล้วก็มี ปฏิบัติธรรมเรื่องของสมาธิแล้วก็เวียนเทียนนะครับโดยให้เครือข่ายทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพเนี่ยได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นวันของพระพุทธเจ้านะครับในส่วนกลางเราจัดที่วังสลานลมนะครับแล้วก็มีการจำลองนะครับสวนวังสลานลมให้เป็นเหมือนคล้ายๆกับการเข้าไปในวัดนะครับแล้วก็มีประชาชนเนี่ยที่ให้ความสนใจมาร่วมงานเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็มากนะเต็มสนามวังสลานลมเลยนะครับก็ในปีนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ นะฮะเราจัดที่สวนสลานลมนะครับก็ฝากสื่อมวลชนทุกท่านช่วยกระจายข่าวแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกิจกรรมในการทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ในส่วนของรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายการสมัครยังไงบ้างคะ
ค่าสมัครก็200 บาทนะครับแล้วก็มีเสื้อ1ตัวนะครับแล้วก็มีแจกพระ ผงนะครับแล้วก็มีอาหารการกินที่เราให้กับนักวิ่งที่ไปร่วมกิจกรรมนะครับ
ในส่วนของท่านอื่นๆได้มาร่วมกิจกรรมเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทย ที่เป็นชาวพุทธ เพราะวันวิสาขบูชาถือว่าองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติประกาศให้เป็นวันสำคัญของโลกเป็นวันพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ถึงแม้เราทำกิจกรรมเรื่องการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่ง แนวคิดเรื่องจิตแข็งแกร่งต้องอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำให้เป็นจริง นั่นคือจิตแข็งแกร่งต้องมีสมาธิ กายแข็งแรงต้องออกกำลังกายถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ให้มันกลายเป็นวิถีชีวิต ไม่ใช่ทำแค่เฉพาะวันพระพุทธเจ้าหรือวันวิสาขบูชาเท่านั้นแต่อยากให้ทุกลมหายใจของเราเนี่ยเป็นลมหายใจแห่งสติเป็นลมหายใจแห่งสมาธิ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ก็เพราะลมหายใจการหายใจหรืออานาปานสติ ก็เป็นเรื่องที่พระองค์ พบความจริงพบเรื่องของ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็สอนให้ผู้คนที่ ศรัทธาได้เจริญรอยปฏิบัติตามทั้งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ดีเยี่ยมของโลกควรจะอยู่ในจิตวิญญาณของเรา คนไทยและชาวพุทธทุกคนครับ
ในส่วนของอาจารย์ว่า
ครับก็ขอขอบคุณทางสสสนะครับแล้วก็สมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทยที่มีงานดีๆให้กับคนไทยเรื่องของสุขภาพนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวแล้วก็ช่วยเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาร่วมกันเดินวิ่ง <coughs> สมาธิ ในวันวิสาขบูชาด้วยครับขอบคุณครับ
สมาพันธ์ก็กำหนดการจัดงานขึ้นทั่วประเทศนะครับในวันอาทิตย์ที่ 11 ซึ่งเป็นวันตรงกับวันวิสาขพุทธบูชานะครับแล้วจัดวิ่งทั่วประเทศนะครับก็ประมาณ70กว่าสนามนะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานทั้งเนี้ยประมาณสัก คิดว่าคงจะถึงวันวิ่งเนี่ยคงจะได้ 50,000 คนนะครับแล้วก็ค่าสมัครก็200 บาทระยะทางที่วิ่งกำหนดไว้ก็คือ5 กิโลนะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้าง
เข้าไปดูรายละเอียดที่ไทยจ็อกกิ้งนะครับ ของสมาพันธ์นะครับ